สวัสดีค่ะ ฮัลโหลมหาเศรษฐี
เธอนั้นเป็นลูกสาวบ้านไหน แวบแรกที่หันไปมันเข้าใจแรง เฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วลงไหลแรง ก็อยากจะเดิน
เข้ามาหาไปทักแล้วเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป
ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแล่งกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อน
ก็ตอนนี้ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพราะเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอหมดทั้งใจจะมีแค่เธอเท่านั้น
จะเอา
เธอแค่คนเดียว
อย่าทำให้เสียวเลี้ยวลบได้ไหม
สวัสดีค่ะครูเพอร์รี่มาแล้ว
ใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมา
รักกัน
ฉันยอมเลิกคุยทั้ง
อำเภอ
รักจริงก็แม่มันข้อจะได้รักว่างรอเดี๋ยวพอพี่ พี่บ้าวยังโสดยังซิ่งอาจจะดูนิ่งๆแต่ที่จริงผมอายที่เอาเคยเช็ดเป็นว่าเช็ดลายให้เธออธิบาย
สวัสดีค่ะ มาแดนด้วยกันมา สวัสดีพี่วันตอวันทอง คิดถึงคิดถึงอยู่แถวไหนคะ กอไผ่ใช่ไหมแพรอยู่ใกล้กอไผ่นะเนี่ย คนเดียว
ไม่ทำให้เสียวเร็วๆก็ลบแน่นอน จะบอกว่ารักบางอ่อนจะบอกฝันดีก่อนนอนนี่เธอไม่ใจได้เลย
คุยทั้งอำเภอ เพราะเธอคนเดียวนะรู้ไหม สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐี
จะยกให้เธอไปทั้งใจ
จะมีแค่เธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียว
อย่าทำให้เสียว
แล้วเลิกได้ไหม เย้
รวยรวยรวย ให้เธอมารักกัน อันเธอ แดนตามเขา <laughs> Yes <laughs> อ้าว เอาเธอ เธอคนเดียวนะรู้ไหม ไม่อยู่ จบแล้ว ยังอีกเหรอ ยังไม่ได้มา สวัสดีค่ะ
มันที่ก่อนนอนนี่เธอไม่ใจได้เลย
สวัสดีค่ะ พี่ครูมาดามหนิง พี่ครูดงรัก ยังไม่ได้ไลฟ์เลย อ๋อ พี่มหาเศรษฐี ขอบคุณค่ะ หุ่นดีด้วย กาแฟ เอส เอ็ม สมส่วน เมท็อก ชานม ขอบคุณสินค้าของ TSW ค่ะ ที่สนับสนุนหุ่น Fit and Firm ของครูเพอร์รี่นะคะ โอเค จบแล้วค่ะ เราเบิกบานกันแล้วเรียบร้อยเนาะ <laughs> เบิกบานกันแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะคราวนี้เราก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะจ๊ะ มาเข้าสู่เนื้อหานะคะ วันนี้ครูเพอร์รี่ส่งการบ้านวันนี้สำหรับเคล็ดลับสมองเงินล้านนะคะ เคล็ดลับสมองเงินล้าน โปรแกรมพิเศษ ยี่สิบเก้า วันนี้สร้างผลลัพธ์เศรษฐีให้ตัวเองกับครูสิตาไปด้วยกันนะคะสำหรับใครที่ติดตามกันอยู่บอกได้เลยคุณโชคดีมากๆนะคะ หุ่นแซ่บมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ หุ่นแซ่บด้วย TSW เลยค่ะ ยิ่งกินยิ่งดี ยิ่งกินยิ่งสุขภาพดีผิวสวย Fit and Firm ขึ้นทุกวันแล้วก็เด็กลงทุกวันดีดีค่ะทุกคนจ๋า โอเคนะคะ มาวันนี้กับเคล็ดลับสมองเงินล้านเนาะกับโปรแกรมพิเศษ ยี่สิบเก้า วันนี้สร้างผลลัพธ์เศรษฐีให้ตัวเองกับครูสิตาไปด้วยกันนะคะ กับครูเพอร์รี่วันนี้ใครที่แบบว่าติดตามกันอยู่หรือว่าคุณติดตามแม่ครูสิตาอยู่นะคะ Yes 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 หรือว่าครูคุณคนไหนที่ติดตามกันอยู่นะคะ สามารถถ้าใครว่างก็เข้ามาฟังกันได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่ว่างก็แน่นอนที่สุดว่า เอฟ ซี ครูเพอรี่และเราหลายๆคนมากมายเยอะแยะมากมายเลยเข้ามาตามย้อนดูอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราจะเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนจ๋ามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะมีสมองเงินล้าน อยากจะมีสมองมหาเศรษฐีนะคะ คุณนั้นจะต้องมีการกับวันนี้กับหัวข้อวิธีอธิษฐานจิตอย่างไรให้สัมฤทธิ์ผลนะคะ วันนี้บอกได้เลยเมื่อคืนไลฟ์เมื่อคืนของแม่ครูสิตาเนาะครูพลิก็ตื่นรู้มากๆเลยนะคะ แล้วแบบ คือเราเองเมื่อก่อนอ่ะครูเองเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ค่อยจะอธิษฐานจิตนะครูเองจะเป็นคนที่แบบว่าขี้เกรงใจ <laughs> ขี้เกรงใจขี้เกรงใจไม่ใช่ขี้ <laughs> ขี้เกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขี้เกรงใจเอ่อ ปกติแล้วจะเป็นคนที่แบบขี้เกรงใจอยู่แล้วเนาะไม่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่แบบว่าเออเรารู้จักเนาะเราก็จะชอบที่จะเกรงใจเขาจะชอบที่จะ เออเกรงใจว่านู่นนั่นนี่จะไปรบกวนเขาหรือเปล่านู่นนั่นนี่และแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองเนาะ แม้กระทั่งกระทั่งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองครูพอลลี่ก็ยังเกรงใจค่ะทุกคนค่ะครูพอลลี่เองก็ยังเกรงใจครูพอลลี่ไม่กล้าที่จะไปขอไปอธิษฐานจิตอะไรใดๆเลยเนาะมีแต่ทำก็คือทำบุญก็ทำทำไปเสร็จแล้วเราก็ได้แต่คิดว่าเออ ท่านก็น่าจะมองเห็นแหละว่าเราเป็นคนดีเดี๋ยวท่านก็ให้เองเหรอมั้งเดี๋ยวท่านก็จะให้เองแหละสิ่งที่เราอยากจะปรารถนาต้องการอยากจะสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยเนาะ ครูพอลลี่ก็ได้แต่ครูเองก็ได้แต่คิดแล้วก็เข้าใจไปแบบนั้นนะคะแต่บอกได้เลยนะคะทุกคนค่ะวันนี้โคตรตื่นรู้มากๆจากไลฟ์ของแม่แม่ครูสิตาเนาะแล้วทีนี้ ครูสิตาเขาบอกว่าให้เรานั้นอธิษฐานจิตนะคะถ้าเราอยากที่จะสำเร็จให้เร็วที่สุดเนาะเพราะเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะทุกคนค่ะสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราอย่าคิดว่าไม่มีอยู่จริงนะคะ จะมีมือที่สามและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราเองก็มองไม่เห็นครูเพอรี่เองคือแบบว่าคือทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าบางครั้งที่เราแบบว่าที่เราแค่รู้สึกแค่เราแค่คิดเนาะว่าเหตุการณ์นั้นๆมันจะเกิดขึ้นกับเราเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับเราแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะอันนั้นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเขาบอกเราเขาคอยช่วยคอยช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะดังนั้นวันนี้คุณมาดูกับเคล็ดลับการอธิษฐานจิตอย่างไรให้สัมฤทธิ์ผลนะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนดีอยู่แล้วเนาะคุณเป็นคนดีอยู่แล้วคุณเป็นคนที่ทำบุญบ่อยอยู่แล้วยิ่งคุณใช้การอธิษฐานจิตเข้ามาร่วมมันยิ่งจะสัมฤทธิ์ผลได้เร็วมากๆนะคะ ดังนั้นข้อที่หนึ่งนะคะทุกคนค่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำเนาะเมื่อคุณนั้นอยากที่จะอธิษฐานจิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนๆก็แล้วแต่จะไปวัดหรือว่าจะไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สมมุติว่าถ้าเราจะอธิษฐานจิตกับพระกับอะไรอย่างเงี้ยเนาะสมมุติว่าคุณไปที่วัดหรือว่าคุณไปเอ่อ ไปบวชชีเนาะเมื่อก่อนเมื่อก่อนอะ และก็บ่อยเหมือนกันเนาะครูเองนะคะชอบที่จะไปบวชไปบวช ไปบวชเขาเรียกว่าบวชขาวเนาะไม่ใช่บวชชีถาวรนะจะเป็นบวชตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปบวชเพื่อสะสมบุญบารมีนะคะอันนั้นคือเราจะได้บุญเยอะมากๆเลย และแน่นอนที่สุดว่าบางคนอาจจะไม่มีเวลาที่จะได้บวชแต่เราก็ไปวัดเนาะไปวัดสิ่งที่หลายๆคนไปที่วัดก็คืออยากที่จะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะไปขอโน่นนั่นนี่เพื่อให้ลูกสำเร็จเพื่อให้ลูกได้เงินได้ทองโน่นนั่นนี่ ให้สำเร็จกับชีวิตนะจะได้สมหวังกับเอ่อมีแฟนรวยมีโน่นนั่นนี่รวยก็ว่ากันไปเนาะ สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะคนส่วนใหญ่แล้วจะทำ จะขอเนาะก็คือขอไปเลยแบบที่ว่า แต่วันนี้นะคะครูเพอรี่จะมาบอกเคล็ดลับเนาะทุกคนค่ะถ้าคุณอยากจะสำเร็จไวที่สุดนะสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องให้ออกไปก่อนให้อะไรคะให้สิ่งที่ คือง่ายๆเลยค่ะให้ความ แค่ว่าเราไปวัดเนาะแค่เราไปเข้าไปนั่งสมาธินะคะทุกคนแค่เราเข้าไปนั่งสมาธิ แล้วก็แบ่งบุญสะสมสะสมบุญบารมีที่เราได้ก็คือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอธิษฐานจิตให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พระให้พระให้เจ้าอย่างเงี้ยแค่เนี้ย ก็คือการให้แล้วค่ะทุกคนหรือว่าจะเป็นการให้แบบว่าให้กำลังใจกับผู้คนให้สิ่งดีๆกับผู้คนให้เออแชร์แต่เฉพาะสิ่งดีๆให้โน่นให้นั่นให้นี่อันนี้ก็คือการให้เหมือนกันให้ยังไงคือให้ไม่ใช่ว่าให้เพื่อหวังผลเนาะให้ด้วยจากหัวใจของเราที่แท้จริงให้จากหัวใจของเราด้วยจิตใจที่อยากจะให้จริงๆให้เพื่อให้ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ดังนั้นเนาะ ข้อต่อมานะคะข้อต่อมาคือสิ่งที่คุณจะอธิษฐานจิตได้สัมฤทธิ์ผลที่สุดข้อต่อมาคือจิตคุณจะต้องนิ่งทุกครั้งที่คุณอธิษฐานจิตไม่ว่าคุณจะหลังจากนั่งสมาธิหรือคุณจะไปอธิษฐานจิตไปขอพรกับพระ ในที่วัดต่างๆหรือว่าในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนาะ สิ่งแรกเอ่อสิ่งที่สองที่คุณจะต้องมีคือจิตของคุณจะต้องนิ่งนะคะทุกคนค่ะคือจิตของคุณจะต้องนิ่งเป็นยังไงคะจิตนิ่งจิตนิ่งก็คือ กายจิตกายของเราเนาะ ทุกสรรพสิ่งในกายทั้งกายและจิตของเราอ่ะเราจะมีกายกับจิตภายในของเรานะคะจิตภายในจิตใต้สำนึกของเราและตัวของเราอย่างเงี้ยนะคะสวัสดีน้องเนลินจ้า นะคะก็คือให้เรานั้นรวมรวบรวมกายและจิตให้มาอยู่เป็นเนื้อเดียวกันให้มาอยู่เป็นอยู่ในตัวเราไม่ใช่ว่าพอเราจะอธิษฐานจิตปุ๊บจิตเรามันวอกแวกไปโน่นไปนั่นไปนี่เอาไปคิดเรื่องโน้นเอาให้อาหารหมาหรือยังเอาให้อาหารคนหรือยังหรือว่าเออกี่โมงกี่ยามแล้วฉันต้องไปรับลูกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรานั้น ที่เรานั้นจิตเรามันแลบออกไปอะค่ะทุกคน ดังนั้นคือสำคัญมากๆเมื่อคุณต้องการที่จะอธิษฐานจิตจิตคุณจะต้องนิ่งนิ่งให้ได้จริงๆคือรวบรวมจิตถ้าเมื่อไหร่ที่จิตของคุณไปเที่ยว จิตของคุณมันจะไปเรื่อยเปื่อยค่ะทุกคนมันจะไปเรื่อยเปื่อยจิตมันจะวอกแวกไปเรื่อยเพราะว่าวันวันหนึ่งอ่ะคนคนเราคนเราอ่ะคิดวันวันหนึ่งเป็นห้าหมื่นหกหมื่นเรื่องเลยนะคะดังนั้นคือเมื่อจิตเรามันแลบออกไปเราต้องดึงมันกลับมาค่ะเราจะต้องดึงเขากลับมาแล้วก็ให้จิตนิ่งที่สุดแล้วคุณถึงจะอธิษฐานจิตได้และมันถึงจะสำเร็จผลนะคะ ดังนั้นข้อที่สองก็คือจิตคุณจะต้องนิ่งนั่นเองนะคะทุกคนจ๋า ส่วนข้อที่สามนะคะ คำอธิษฐานจิตของคุณไม่ใช่ว่าเขียนรายงานเขียนรายงานส่งอาจารย์เนาะ เขียนรายงานส่งอาจารย์เขียนรายงานส่งหัวหน้าเขียนรายงานส่งบอสโน่นนั่นนี่เนาะเขียนมาเป็นยาวปืดเลยเนาะยาวพืดเลยเนาะ สิ่งที่สามก็คือคุณจะต้อง อธิษฐานจิตให้สั้นและครอบคลุมเพราะ ตัวเราเองเนาะ ตัวเราเองบางทีถ้าสมมุติว่าคุณอธิษฐานยาวเหยียดเนาะ คุณคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะงงไหมคะว่าคุณอยากจะได้อะไรก่อนหลังใช่ไหมดังนั้นคือข้อที่สามคือคุณจะต้องอธิษฐานจิตให้ครอบคลุมและสั้นและกระชับและได้ใจความถึงสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ คุณก็อธิษฐานไปว่าชื่อนั้นชื่อนี้ข้าพเจ้าชื่อ ประภัสสรยุทธพันธ์ข้าพเจ้าชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นชื่อของเราเราก็อธิษฐานไปแล้วบอกว่า ลูกขอเบิกบุญขอขอเบิกบารมีลูกลูกคนนี้ ขอเบิกเสบียงบุญ ถ้าสมมุติว่าภายในปีนี้หรือว่าภายในสองสามเดือนนี้ถ้าลูกได้หนึ่งร้อยล้าน จากธุรกิจที่ลูกทำอย่างถูกต้อง ขอให้ลูก ถ้าลูกได้หนึ่งร้อยล้านนี้ลูกจะทำบุญหรือว่าลูกจะเป็นคนดีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือลูกจะตอบแทนด้วยการที่ช่วยเหลือคนหรืออะไรก็แล้วแต่อธิษฐานเป็นสั้นๆได้ใจความกระชับ กระชับแต่ว่าได้ใจความนั่นเองนะคะทุกคนค่ะคืออย่าไปอธิษฐานให้มันยาวเหยียดยืดเยื้อ ตัวเราเองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองก็คงจะงงเหมือนกันว่าจะส่งอะไรมาให้ก่อนมันขอยาวเป็นพืชยาวเลยนะคะดังนั้นนะคะข้อที่สามคือคุณจะต้องอธิษฐานจิตแบบสั้นๆแล้วก็ครอบคลุมได้ใจความ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้รู้ว่าคุณต้องการอะไรที่มันสำคัญที่สุดสำคัญแบบเป็นอันดับแรกๆเลยเนาะ นะคะทุกคนค่ะส่วนข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ก็คือเนาะ ข้อที่สี่คุณจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนค่ะ คนส่วนใหญ่คืออะไรคะ ไปทำบุญยี่สิบบาทร้อยบาทห้าสิบบาทมีแต่ขอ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 อย่างเดียวเลยขอยาวเป็นยาวเป็นวายาวเป็นศอกเลยเนาะแต่ว่าทำบุญแค่ยี่สิบบาทหรืออะไรอย่างนี้เนาะดังนั้นคือสิ่งที่คุณนั้นคนส่วนใหญ่นะคะจะอยากได้มากกว่าที่จะจะอยากได้ของเขามากกว่าที่จะไปให้เขาเนาะ ก็คือกลับไปที่ข้อหนึ่งก็คือคุณจะต้องให้คือเป็นผู้ให้ก่อนก็คือเป็นผู้ให้ด้วยก็คือคุณจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนไม่ใช่ว่าคุณจะมีแต่ขอขอขอมีแต่คนที่ไปมีแต่อ่าเป็นแต่แบบเป็นคนขี้เอาเป็นคนที่แบบมีแต่อยากเอาของเขาแต่ไม่คิดจะให้อะไรเขาเลยอย่างเงี้ยเนาะคุณจะ เขาจะเราจะไม่ได้ได้ง่ายๆนะคะทุกคนดังนั้นแม่ครูสิตาหรือคนอื่นๆผู้นำหลักแสนหรือคนอื่นๆที่เขาสำเร็จเขาจะสอนทำไมว่าการให้ให้เท่ากับได้รับเนาะ ให้ออกไปแล้วแล้วเราถึงจะได้รับกลับมา สิ่งอื่นๆสิ่งใดๆก็แล้วแต่คือการให้นั้นมันสำคัญมากๆเมื่อคุณให้ออกไปแล้วอ่ะคุณจะได้รับกลับเข้ามาแบบง่ายๆสบายๆค่ะทุกคนเมื่อจิตเรามันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะเอาเนาะ ดังนั้นก็คือคุณจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนข้อแลกเปลี่ยนของคุณคือ จะต้องเป็นอะไรที่คุณทำได้ด้วยไม่ใช่ว่าแบบเราเราพูดไปแล้วเราทำไม่ได้อันนั้นคือเราเราเสียสัจจะนะทุกคนเราจะเสียสัจจะเราจะรักษาสัจจะของตัวเองไม่ได้สัจจะที่คุณได้ลั่นวาจาไปแล้วเนาะบอกได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครก็แล้วแต่เนาะเขาโคตรที่จะ จำได้เลยนะว่าคุณนั้นรักษาสัจจะหรือเปล่าถ้าคุณเป็นคนที่รักษาสัจจะอันดับหนึ่ง number one เลยคุณไปที่ไหนคุณก็เจริญค่ะคุณไปที่ไหนคุณก็ทำงานอะไรคุณก็เจริญรุ่งเรืองมีแต่ขึ้นกับขึ้นมีแต่ได้กับได้มีแต่เงินทองไหลมาเทมาเมื่อคุณนั้นเป็นคนดีและมีสัจจะเนาะดังนั้นให้คุณอธิษฐานไปเลยว่า ถ้าลูกได้นะลูกจะเป็นคนดีลูกจะรักษาศีลห้าหรือว่าลูกจะเป็นคนดีลูกจะซื่อสัตย์ จะเป็นคนที่อยู่ในเอ่อทำนองคลองธรรมหรือจะเป็นคนที่ ซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนที่แบบ เอ่อรักษาสัจจะวาจาช่วยเหลือผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณนั้นทำได้นะคะนั่นคือข้อแลกเปลี่ยนของคุณคุณจะต้องมีข้อมาแลกเปลี่ยน เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างคือหลายๆอย่างอะ ถ้าเราจะมีแต่เอาเอาเอาอย่างเดียวจิตใจแล้วมันก็ขาดแคลนอยู่แล้วเราคิดแต่จะเอาเนาะดังนั้นเมื่อจิตเราเราจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอย่างเราไปซื้อของก็เหมือนกันเรายังต้องใช้เงินแลกเปลี่ยนเลยใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกันค่ะดังนั้นคือข้อแลกเปลี่ยนนี้สำคัญมากๆคุณจะต้อง ให้ข้อแลกเปลี่ยนไปและคุณจะได้สิ่งนั้นกลับมาแบบง่ายๆสบายๆและคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาต้องการแบบง่ายๆสบายๆนะคะทุกคนค่ะโอเคนะคะส่วนข้อที่ห้านะมาไปที่ข้อที่ห้ากันเลยนะคะ ข้อที่ห้าก็คือ เมื่อคุณอธิษฐานจิตไปแล้ว อธิษฐานจิตไปแล้วเรียบร้อยเนาะตามหนึ่ง สอง สาม สี่มาละข้อที่ห้าคือไม่คาดหวังและรอคอยนะคะข้อนี้สำคัญมากๆสำหรับทุกสรรพสิ่งเลยไม่คาดหวังและรอคอยเพราะถ้าเราสมมุติว่าเราไปคาดหวังและรอคอยมันจะทำให้เราตัวเราเองเครียดและเราจะเป็นโฟที่ต่ำมันจะเป็นโฟที่ตกโฟเพราะว่าเราเครียดเรามัวแต่กดดันและและไปคาดหวังและรอคอยกับสิ่งที่ สิ่งที่เราอธิษฐานจิตไปแล้วขอไปแล้วเนาะแต่ถ้าคือเราขอไปแล้วและเราวางใจเรารู้สึกว่า อุ้ยแน่นอนฉันเป็นคนดีอะยังไงก็ได้แน่นอนเนาะ และสิ่งที่คุณจะต้องและไม่คาดหวังและรอคอยก็คือสิ่งที่คุณจะต้องไปต่อคือรักษาคุณความดีของคุณให้คงอยู่ตลอดไปรักษาคุณความดีคุณเป็นคนดีอยู่แล้วคุณทำดีต่อไปคุณอย่าคิดว่า คนที่แบบว่าทำชั่วได้ดีมีถมไปคุณอย่าไปอย่าอย่าไปคิดแบบนั้นนะคะทุกคนคุณจงคิดว่าคุณเป็นคนดีอยู่แล้วแน่นอนสักวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของคุณค่ะแน่นอนสักวันหนึ่งคุณทำดีต่อไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า ทุกสรรพสิ่งที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นน่ะเขาจะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณอยู่แล้วเมื่อคุณเป็นคนดีและมีศีลห้าครบบริบูรณ์ไม่ไปเอ่อและเป็นคนที่ซื่อสัตย์และเป็นคนที่รักษาสัจจะเป็นคนที่เป็นคนดีครบสมบูรณ์สมบูรณ์แบบมากๆเลยแน่นอนว่าทุกสรรพสิ่งเขาก็รักคุณเขาก็อยากที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะอันนี้มันเป็นสัจธรรมของชีวิตที่ง่ายๆสบายๆคือข้อห้าไม่คาดหวังและรอคอยนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้อธิษฐานจิตอะไรเลย ทุกครั้งที่คุณไปทำบุญหรือว่าคุณแบบเออวันนี้ได้ทำบุญได้ทำทานให้กับคนคนยากคนจนนะ ได้ทำบุญทำทานให้กับคนแก่คนเฒ่านะ คุณก็สามารถที่จะระลึกถึง คำที่คุณอธิษฐานจิตเอาไว้ได้ คุณสามารถที่กลับไประลึก และคุณก็บอกว่าโอเคนะบุญอันนี้นะที่ลูกทำขอให้สิ่งที่ลูกอธิษฐานจิตเอาไว้ ขอให้เสร็จสมหวังได้ดังใจหมาย แบบง่ายๆสบายๆทุกครั้งที่คุณทำบุญคุณให้กลับไปที่คำอธิษฐานจิตของคุณ แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นแบบง่ายๆสบายๆอย่างกับจับวางนะคะ ทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าทุกสรรพสิ่งค่ะทุกสรรพสิ่งจักรวาลล้วนแล้วเขาเขาเข้าข้างคุณและสนับสนุนคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณนั้นเป็นคนดีทำดีต่อไปและไปต่อไปต่อไปต่อเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสำเร็จค่ะทุกคน อย่าหยุดเดิน อย่าหยุดทำจนกว่าจะสำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ บอกได้เลยว่าใครเจอครูเพอรี่โคตรโชคดีค่ะ เพราะครูเพอรี่เองเป็นคนที่โคตรให้ใจและเป็นคนที่โคตรซื่อสัตย์มากๆ ใครเจอผู้หญิงคนนี้โชคดีหนักมาก เจอแล้วอย่าเผลอปล่อยมือเชียวนะคะ ดังนั้นนะคะสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งพุ่งทะยานไปด้วยกันนะคะ กับ ยี่สิบเก้า วันโปรแกรมพิเศษนี้ค่ะ อย่าลืมไปติดตาม แม่ครูสิตานะคะ พรสวรรค์ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กดแรงดูดกดจักรวาล หรือจะมาติดตามจากครูเพอรี่ตรงนี้ได้เลยนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเก้า วันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ